สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปชิม ก๋วยเตี๋ยวนะครับนะ ร้านปลื้มเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นซอย เพชรหึงยี่สิบสาม ซึ่งก่อนจะถึงตลาดบางน้ำผึ้งนะครับท่านผู้ชม ร้านนี้นะครับจะเป็นร้านที่อร่อยนะครับมี หมูตุ๋นมี เนื้อตุ๋นนะครับ
อันนั้นเป็นเนื้อใช่ไหมครับผมอันนี้หมูเนาะครับโอ้โห ครับท่านผู้ชมครับน่าทานทั้งนั้นเลยเมื่อกี้ผมทานไปแล้วนะครับอร่อยมากครับ ก็อยากจะ บอกว่าถ้าแวะมานะครับบางน้ำผึ้งก็แวะมาทานนะครับ
ใหม่สดสะอาดทุกวันนะครับนะ
นี่นะครับ ใหม่สดนะครับสะอาดนะครับ แล้วก็บริการอย่างรวดเร็วนะครับเนาะ โอ้โห อันนี้เขาเรียกอะไรครับนี่น้อง โอ้โหลวกจิ้มนะครับน่าทานมากนะครับท่านผู้ชมดูนี่ นี่เป็นเป็น ถือว่า อ่าท่านผู้ชมถ้ามีโอกาสนะครับแวะมาทานนะครับ อืม ครับ บรรยากาศก็ดีนะครับร้านอยู่อยู่ริมริมริม
ครับถ้าท่านผู้ชม <coughs> เดินทางเข้ามาที่ ร้านแล้วก็จะเห็นบรรยากาศภายในร้านนะครับนะ อยู่ข้างๆริมคลองนะครับแล้วก็เป็นบรรยากาศดีนะครับนะ
บรรยากาศน่ารักนะครับ
วันนี้ผมก็สั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อ อ่าแล้วก็ก๋วยเตี๋ยว หมูตุ๋นนะครับนะมาทานนะครับนะ
ก็เป็นบรรยากาศที่ดีมาก
เนี่ยคือบรรยากาศริม
นะครับ
ริมคลองนะครับนั่งอยู่ก็ชมบรรยากาศไปนะครับนะ รู้สึกจะมีต้นไม้อ่า
อยู่ริมคลอง สวยนะครับ
แล้วก็น้ำ แล้วก็บริเวณสถานที่ก็ ดู บรรยากาศดีๆนะครับบรรยากาศเงียบๆนะครับร้านนี้ตั้งมานานแล้วนะครับท่านผู้ชมนะก็คือเปิดมาหลายสิบหลายสิบปีแล้ว แต่ เป็นร้านที่ผู้คนนะครับ ก็เข้ามาชิมมาทานนะแล้วก็แวะมานั่ง
ครับบรรยากาศก็อยู่ที่ข้างริมคลอง
ทานก๋วยเตี๋ยว นะครับนะ ซึ่งก็ ถือว่าเป็น บรรยากาศดีนะครับนะ มีอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมจะบอกท่านผู้ชมก็คือร้านนี้เขาหยุดทุกวันศุกร์นะครับหยุดทุกวันศุกร์ สถานที่จอดรถก็สะดวกนะครับนะ เนี่ยนะครับมีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะครับนะ นอกจากนั้นก็ยังมีขนมอื่นๆนะครับที่ขายนะครับนะ เราจะเห็นว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับนะก็จะค่อนข้างที่จะโอเคนะครับนะผมทานแล้วก็จนหมดชามนะครับนะก็อย่าลืมแวะมาทานนะครับสวัสดี